การโยกงบจากการแจกประชาชน หนึ่งหมื่น บาท มาเป็นงบเงินทอนด่วนเพื่อใครบางคนเท่านั้นหรือไม่ ท่ามกลางปัญหาการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชา เราอาจจะมัวแต่ติดตามปัญหาชายแดนกัมพูชาอยู่นะคะ เลยลืมเรื่องของงบประมาณ ท่านจำได้ไหมคะ งบประมาณมหาศาลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่รัฐบาลชุดนี้โยกจากการไม่แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือเงินหมื่นแต่เอามาทำโครงการที่อ้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจต้องใช้เงินให้หมดภายในเดือนกันยายนนี้ เชื่อไหมคะว่าก้อนใหญ่ที่สุดประมาณ หนึ่งแสนล้านเนี่ยนะคะ เอาไปทำอะไร เอาไปทำถนนทำการขุดลอก ซ่อมแซม สาธารณูปโภค ซึ่งโครงการพวกนี้มันเป็นโครงการก่อสร้างที่ทุกคนก็รู้ว่ามันคืองบเงินทอนด่วน แน่นอนว่ามันจะเกิดผลพายุหมุนทางเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่หมุนเข้ากระเป๋าประชาชนค่ะ มันจะเข้ากระเป๋าพวกผู้มีอำนาจทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติที่เป็นนักการเมือง หนึ่งแสนล้านนะคะ ไม่ใช่เงินน้อยๆ วันนี้ดิฉันอยากจะเรียกร้องให้สำนักงบประมาณและหน่วยงานที่ตรวจสอบทั้งหมดรวมทั้งตัวรัฐบาลเอง ต้องเอามาตีแผ่ทั้งหมดว่า หนึ่งแสนล้านที่ประจายไป สี่ร้อย กว่าโครงการนี้เอาไปทำอะไร มีความโปร่งใสแค่ไหน เพราะมันเข้าข่ายการโยกงบจากการแจกประชาชน หนึ่งหมื่น บาท มาเป็นงบเงินทอนด่วนเพื่อใครบางคนเท่านั้นหรือไม่